ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ พบกับผมใน 28HB News ฟังกันให้ชัดๆ นาทีนี้ไม่มีใครยอมใคร เมื่อกองทัพบกไทยออกมาฟาดกลับชุดใหญ่ หลังกัมพูชาประโคมข่าวหาว่าไทยบุกยึดบ้าน ขโมยของพลเรือน บอกเลยว่างานนี้มีหนังคนละม้วน ท่านผู้ชมครับ มันคือศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย พลตรีวินธัย สุวารี โฆษกกองทัพบก ออกมาชี้แจงแบบหมัดต่อหมัด หลังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา พยายามจะปั่นกระแสว่าทหารไทยทำผิดมนุษยธรรม ฟังนะ กองทัพบกยืนยันชัดเจน พื้นที่ตรงนั้นคือเขตอธิปไตยของประเทศไทยที่ถูกรุกล้ำ มันไม่ใช่การบุกยึดบ้านใคร แต่มันคือการทวงคืนพื้นที่ที่ถูกแอบอ้างมาอย่างยาวนาน ทำไมต้องรื้อ ทำไมต้องยึด คำตอบคือ ความมั่นคงครับ รุกที่ไทย ปลูกสร้างโดยไม่ขออนุญาต ผิดกฎหมายเต็มๆ บนที่ดินที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าของ ตัดไฟแต่ต้นลม รื้อถอนเพื่อไม่ให้ใช้เป็นที่กบดานทางการทหาร หรือกลายเป็นแหล่งมั่วสุมทำผิดกฎหมาย ของกลางไม่ได้หาย สิ่งของเครื่องใช้ที่ตรวจพบ กองทัพบกย้ำชัด รวบรวม ควบคุม เก็บรักษาตามระเบียบ ไม่มีทหารคนไหนเอาไปใช้ส่วนตัวแน่นอน จะดำเนินการตามความเหมาะสมในขั้นต่อไป ไทยทำตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศทุกกระเบียดนิ้ว มุ่งรักษาความสงบ และปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้ง ใครจะมาตีกินข้อมูลบิดเบือนในโซเชียล บอกเลยว่ากองทัพบกไทยไม่ยอม เรื่องนี้เซนซิทีฟมากครับท่านผู้ชม ในฐานะคนไทย คุณคิดเห็นยังไงกับปฏิบัติการทวงคืนอธิปไตยครั้งนี้ ความถูกต้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อะไรคือสิ่งที่กองทัพบกต้องถือเป็นที่ตั้งที่สุดในใจคุณ พิมพ์บอกผมหน่อยว่าทีมไทย หรือคิดเห็นยังไง จัดมาในคอมเมนต์ให้ลุกเป็นไฟครับ ถ้าชอบข่าวเนื้อๆ เน้นๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดทุกหมัดเด็ดจากเรา 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ